มาต่อกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ พา เพื่อนๆนะครับ มาดูน้ำส้มควันไม้ที่เก็บได้ นะครับ เมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็มีฝนตกนิดหน่อยนะครับ ผมก็เลยมาปิดครอบไว้ อันนี้เป็นถังประมาณ สิบห้า ลิตรนะครับ น้ำส้มที่เก็บได้ก็น่าจะประมาณ สิบ กว่าลิตร นี่ครับ คือต้อง เรียนเพื่อนๆว่าสาเหตุที่ ผมจะต้องเผาถ่าน นะครับ นั่นก็คือผมต้องการน้ำส้มควันไม้แล้วก็สิ่งต่างๆที่ได้จากการเผาถ่านเนี่ยมาใช้ในกิจกรรม ปลูกพืชผัก ใน แบบ อินทรีย์ ครับ ในระบบอินทรีย์เนี่ยก็จำเป็นจะต้อง ใช้วัสดุจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งมาเป็นองค์ประกอบของการทำเกษตรอินทรีย์ของผมนะครับ ในโครงการเกษตรอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นถ่านที่จะนำไปผสมดินปลูกนะครับ เป็น เพื่อเป็น แหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น ส่วนประกอบ ของ สิ่งที่พืชต้องการนะครับ ก็คงจะไม่ต้องลงลึกในรายละเอียดทางวิชาการนะครับ แล้วก็ อย่างเช่น นี่นะครับขี้เถ้านะครับขี้เถ้าเนี่ย ผมก็นำมา ผสมน้ำนะครับรดราดป้องกันเพลี้ยนะครับแล้วก็ป้องกันเชื้อราในดินรวมถึงขี้เถ้าอย่างนี้นะครับ โพแทสเซียมสูงมากนะครับก็อาจจะไปใช้ในเรื่องของการติดดอกออกผลของต้นไม้ แทน ชีวภัณฑ์ทางเคมีต่างๆ ก็จึงเป็นที่มาของ การทำเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรนะครับ นี่นะครับ ถ่านที่ได้นะครับถ่านที่ได้จากการเผา นะครับ เดี๋ยวถ่านเล็กๆนี่นะครับก็ ไปสู่กระบวนการ การทำถ่านอัดแท่ง อีกทีหนึ่งนะครับ คือทุกส่วนประกอบทุกองค์ประกอบของของถ่านเนี่ยเป็นคุณประโยชน์ของโครงการเกษตรอินทรีย์ ของผมที่ทำอยู่อย่างมากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ถ่านใหญ่ๆนี่ก็ ท่านสามารถนำไปจำหน่ายได้เหมือนกัน นะครับเป็นไม้ดีด้วยนะ